ผึ้งจ้า บ่ เนี่ย ฮึด นี่จ้า ดอกหนึ่ง นี่ ดอกหนึ่ง จ้า ดอกหนึ่ง อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ สามดอก นั่นน่ะพี่น้อง หนึ่งดอก เห็นบ่ แต่เพิ่นออกสองดอก มันก็จะออกเป็นหมู่เด้จ้ะ นี่ ดอกหนึ่งจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง นี่ อันนั้นดอกหนึ่งจ้ะ เก็บแบบฟินๆ ไปเลย เห็ดดอกงามงามพี่น้อง จ้า ดอกหนึ่ง นี่ เห็นบ่พี่น้อง นั่น โอ้ย อ่อนซ้อนเด้เนาะ ว่าสิเมือบ้านพี่น้อง อันนั้นพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง อันนี้พี่น้อง มึงก็ดูล่ะ พุ้นน่ะ เห็ดมันปู ออกเป็นหมู่เต็มเลยพี่น้อง พุ้น ตาข้อยก็เหลือบไปเห็นเห็ดอีกแล้ว เห็ดเผิ้งอีกแล้ว นี่จ้า นี่จ้า ดอกหนึ่ง เด้อพี่น้อง เห็ดมันปู เออ พุ้นน่ะ มึงดู น้อง ตะอ่อนซ้อนเนาะ เบิ่งดอกนี่ก็ดูพี่น้อง เบิ่งแน่พุ้นน่ะ เอ้ย ดอกบัก พี่น้องมึงก็ดู ดอกนี่กะเพ้อเวอร์อยู่แท้ ป๊าดดิโต ตำแดงดอกนี่พี่น้อง เบิ่งเห็ดหน้าแดงดอกนี่ เบิ่ง ข้อยสิเก็บจั่งใดล่ะ มือข้อยเต็มแล้วนี่ ดูล่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งเห็ดหน้าแดงหน้าแหล่นะพี่น้อง ป๊าดดิโต ดอกเห็ดอ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ เออ พี่น้องเอ้ยเนาะ น่ะ เห็ดขาเหลืองพี่น้อง เห็ดเผิ้ง ดอกกำลังสิออกตุมุติมิตอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งแน่พุ้นน่ะ โอ้ บ่พี่น้องนี่ นี่ โอ้ย เบิ่งแน่ อ่อนซ้อนเนาะ เออ ปาดทิโท พุ้นน่ะ เนี่ย ดอกงามงามพี่น้อง เห็ดอันนี้แหม โอ้ อัน เห็ดมันปูฝรั่ง เฟฟาลิงพี่น้อง แซ่บเด้จ้า เห็ดอันนี้น่ะ แซ่บเด้นี่พี่น้อง นี่ เอากอง เอาเด็ดขา เด็ดขา บัดทีนี้